สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน break และก็ continue method นะครับ โดยอันดับแรกสมมุติเรามี loop ผมจะกำหนดค่า i ให้มันมีค่าเท่ากับ 1 จากนั้นก็ให้มัน run loop ไปเรื่อยๆนะครับ โดยให้ run ไปจนถึงเลข 10 แบบนี้นะครับ ให้บวกไปเรื่อยๆ ก็บวก 1 แบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่ามันเราบอกว่าถ้า i เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 5 เราจะมาใช้ method break ตรงนี้ก็คือเราจะใช้ break method แบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลก็เป็น console.log แล้วก็พิมพ์ค่า i ออกมา สังเกตว่าเมื่อเรา run นะครับ มันก็จะได้ 1 2 3 4 แต่เลข 5 เนี่ยมันจะหายไปเพราะว่าเราใช้ method break ตัวนี้เป็นการ break นะครับ เพราะว่าพอเมื่อถึงเลข 5 ปุ๊บ มันก็จะหยุดครับ แต่สมมติว่าเราใช้ method continue แบบนี้นะครับปุ๊บ สังเกตว่าถ้าใช้ method continue เนี่ย มันจะรันตั้งแต่ 1 ถึง 10 แต่เลข 5 เนี่ยมันจะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้ if else ตัวนี้มันก็จะรัน 1 ถึง 10 เป็นปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ตัวนี้แล้วเราบอกว่าถ้า i มีค่าเท่ากับ 5 เราใช้ break เพื่อมาหยุดนะครับ หยุดที่เลข 5 มันก็จะหยุดนะครับ ถ้าต้องการให้นับ 1 ถึง 5 เราก็เพิ่มตัวนี้ไปเป็น 6 ก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือการใช้ method break และก็ continue